ต้องไปดูนะครับว่าทำไมก้าวไกลคิดอะไร
เออ
นะครับที่ ทำให้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องยืนยันว่าต้องเป็นคนของก้าวไกลนะครับ
เออครับ
แล้วก็เพื่อไทยเองก็ประกาศตั้งแต่แรกนะ
อืม
ว่าต้องเป็นของเพื่อไทย
เออแปลกดีนะ
นะเพราะว่าคุณได้นายกไปแล้ว
อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ยนะช่วงตอนต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนมีข่าวว่าเพื่อไทยจะยอม
อืม
ใช่ไหมเหมือน
เหมือนมีข่าวแล้วก็ก้าวไกลนะครับโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนออกมาขอบคุณเลย
เหมือน
แล้วคนที่บอกเหมือนเพื่อไทยจะยอมนี่ใครพูดไหมคุณภูมิธรรมใช่ไหมและคนที่มาค้านหลักตัวแกหลักคือคุณเนศร
อ่า อันนั้นเขาเรียกมัด อ่า อ่า
ก็บอกสองนี่สองสหายนี้สนิทกันนะจริง
นะครับ
ดูนะ
ครับ
ตอนนี้ก้าวไกลฟอร์ม8พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ครับ
เจรจาเรื่องแรกครับ เรื่องแรกคือตำแหน่งประธานเก้าอี้รัฐสภานี่แหละและประธานสภานี่แหละยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยครับ
เงี้ย
แล้วเราไม่ต้องพูดไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีนะ เอาเก้าอี้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้หนักหน่วงแล้วทำไมครับ
ก้าวไกลเนี่ยเขาบอกเหตุผลที่จำเป็นต้องประธานสภาและเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งเนี่ย
ก้าวไกลนะมีวัตถุประสงค์ ครับ
มี3วาระหน้าที่ทำ3วาระ
หนึ่ง
วาระแรกผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าตรงนี้ก็บอกแล้วว่ามีอยู่ใน วาระเนี่ย45ฉบับ
กังสุราก้าวหน้า
โอ้อยู่นี่เลย
ทั้งเรื่องความเท่าเทียมกันเรื่องของกระจายอำนาจ
เอาเลย นี่
หน้าที่ประธานที่เขาต้องการ
เขาต้องการ
อันที่สองผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย
อันนี้แสดงว่าจุดร่วมนี้ทุกพรรคเหมือนกันครับ
ถูกต้อง
วาระที่3ต้องการผลักดันหลักการรัฐสภาโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วม
อันนี้แสดงว่ามีเจตนารมณ์ชัดเจน
3 วาระ 3 วาระ
ครับ
เอาแล้ว
แล้วไม่มีวาระที่สี่เหรอ
วาระอะไร
ความมั่นใจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
มันก็แฝงในนี้
ไอ้วาละ
เพราะ การเรื่องของประธานสภาเนี่ยนะครับนอกจากการผลักดันสามวาระเนี่ยเขาไม่บอกหรอกว่าโอ้ยฉันต้องการเก้าอี้
ใช่
คราวนี้ถามว่าแล้วเกมทั้งหมดอ่ะมันทำไมมันถึงมาแย่งกันอยู่ที่ตรงนี้ครับ อ้าว
เหตุผล
ฝั่งก้าวไกลเขาก็มีเหตุผลเขาบอกว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะฝ่าด่านสวยาก
ครับ
หมายถึงว่าตำแหน่งนายกอาจจะไม่ได้
เพื่อมาเลือกนายก ถูก
เขาเลยจะใช้วิธีแบบนี้ไปถึงปั๊บเนี่ยประธานสภาเนี่ยจะเป็นคนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตีความ น่าสนใจนะก็คิดว่าแคนดิเดตนายกเนี่ย เป็นสถานะหรือตำแหน่ง เพื่อยื้อก่อนยื้อจังหวะอันที่สองได้ประธานสภาเนี่ยโหวตนายกหลายรอบสังคมกดดันสวไหม ถ้าประธานสภาเป็นเพื่อไทยผมว่าน่าจะไม่เกิน2
แน่นอน
ครั้งเขาก็ยุติ
ยุติ
แต่ถ้าเป็นประธานจากก้าวไกลเนี่ยโหวตแล้ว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 แล้วสังคมจะกดดันใครกดดันสวครับ
กดดันสว
เป็นเพราะปัญหาสวและพอกดดันสวปั๊บอยู่ในสภาออกนอกถนนแน่นอน
กดดันสภา
แน่นอน
นี่คือเหตุผลของก้าวไกล
แล้วออกนอกถนนแล้วอำนวยความสะดวกด้วย ในเขตรัฐสภาในเขตบริเวณรัฐสภาอำนาจของใคร
หน้าประธานสภา
ประธานสภา เห็นไหมล่ะ
ตำรวจจะไปบอกกันเกินอะไรเงี้ยได้ไหม
ได้อันนั้นฝั่งก้าวไกล
เพราะจะมีทั้ง on ground และออนไลน์แน่นอนช่วงนี่ฝั่งเพื่อไทยต้องการเพื่ออะไรคิดว่า
ฝั่งเพื่อไทยด้วยความที่เป็นพรรคใหญ่ห่างกันแค่10และเป็นพรรคที่มีอิทธิพลสูงเพราะฉะนั้นเหตุผลแรกก็คือที่อธิบายต่อศาลนะที่จำเป็นอ่ะ ถ้าคุณได้นายกไปแล้วประธานสภาต้องฉัน
แต่เหตุผลข้างหลังเมื่อกี้พี่ช้างก็พูดเพื่อไทยเขาก็อ่านเกมแล้วว่ามีโอกาสที่พลิกขั้ว
ถูก
เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลตัวแปรใหญ่เพราะต้องอาศัยเสียงตั้งรัฐบาล
เห็นไหมล่ะ
นี่ไงเกมคุมเกมไง
อันนี้คือวาระที่ซ่อนเร้นจากวาระนี้
แล้วเพื่อไทยเขาอาจจะมองนะ ไอ้ใน141อย่านับ141สิ
อย่านับ141
ผมมีคนหนุนผมอีก9บวก2
9บวก2อีก
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่บอกพรรคนะไปหาเอาเอง
9บวก2เนี่ยโอ้นี่รู้เลยเนี่ย9เนี่ยโอ้10ไหมเหรอไม่ใช่9 10 10 10ตัวเลขผิด10
9 9ใน8พรรคอ่ะ
ใน8พรรคโอเค
ยังไม่พูดถึงในอีกซีกหนึ่ง
เห็นภาพไหมครับว่าอำนาจการต่อรองในเรื่องเกมยึดเก้าอี้เนี่ยมันไม่อยู่ในอำนาจการต่อรองที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยก้าวไกลครับ
ครับ
เพื่อไทยก็อาศัยตรงนี้แหละครับมาเป็นเกมต่อรองทำไมตอนนี้เราเห็นภาพหนึ่งเกมของประธานสภาแบ่งเป็นสองขั้วแล้วมาดู
ครับเพื่อไทย
ฝั่งเพื่อไทยแล้วกันฝั่งเพื่อไทย
141
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะมีพันธมิตรได้อีกนะพลังประชารัฐเข้าใจว่าจะเป็นคนเสนอชื่อด้วย
เอาละอันนี้ด้วย
ชาติพัฒนา
ไหม
นับ
9เมื่อกี้พี่ช้างพูดเลย
ชาติพัฒนากล้า
แน่นอนไหมเพื่อไทยรวมพลัง
แน่นอน
เมื่อกี้พี่ช้างพูดตัวนี้เลข2
ผมไม่รู้ผมไม่เอ่ย
เสรีรวมไทยอยู่ฝั่งนี้แน่นอน พลังสังคมใหม่อยู่ฝั่งนี้
คือเสรีรวมไทยเนี่ยคนที่พูดนะคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
บอกเอง
ให้สัมภาษณ์เองเลยใช่ไหม
ว่า
คนที่เหมาะสมคือคุณชลน่านศรีแก้วไม่ได้บอกเลยว่าเป็นพรรคก้าวไกล
เห็นไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นนับเฉพาะตรงนี้นะพันธมิตรเหล่านี้ต่างขั้วต่างอะไรด้วยเนี่ย206
206
จำตัวเลข206ไว้นะครับ
เอามาฝั่งแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลบ้างพรรคอันดับหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้ง
เท่าไหร่
เสียงของก้าวไกล151เสียงของรวมไทยสร้างชาติเสียงของไทยสร้างไทย
ไม่ใช่ไทยสร้างไทย
6
6
พรรคเป็นธรรม
เป็นธรรมอีกหนึ่งรวมเป็น158
แต่มีหมายเหตุครับมีหมายเหตุข้างล่างครับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยผมไปเช็คไปเจาะมาแล้วใน6เนี่ยมีอย่างน้อย2คน
ที่
สายสัมพันธ์แนบแน่นกับสุชาติตันเจริญ
เอาละสิ
รู้จังหวัดด้วยผมรู้จังหวัดด้วย
เอาละสิเห็นไหม
ประธานสภาชื่อสุชาติตันเจริญ
ไม่ผมไม่ได้บอกประธานสภาบอกว่าสายสัมพันธ์กับสุชาติตันเจริญ
อ้าว
2คน
เห็นไหม พอเป็นแบบนี้การที่บอกว่าจะอำนาจจะอยู่ในข้อตกลงของพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ครับ
ครับ
ยิ่งเกิดปฏิบัติการบอกว่าตอนที่เกิดว่ารับกันแล้วก้าวไกลจะเป็นแล้ว ปรากฏมันมีสัญญาณลับเหรอ
คือสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะปรากฏว่าสุดสัปดาห์ก่อนจนถึงวันจันทร์ที่ 19 เนี่ยนะ
สัญญาณพิเศษนะ
มีการบอกว่าพรรคเพื่อไทยทั้งแกนนำนะฮะคุณชลน่านศรีแก้วคุณอ้วนภูมิธรรมคุณอะไรแคนดิเดตนายกใคร
คุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
และแม้กระทั่งท่านเลขาธิการพรรคคุณประเสริฐจันทรรวงทองบอกว่าน่าจะเป็นของพรรคอันดับหนึ่งแต่มีสัญญาณแบบสายฟ้าแรงสูงมาปั๊บคืนวันจันทร์ที่ 19
หลังจากเกิด
กี่โมง
สัญญาณและคุณรู้เวลาขนาดนั้นเลยนะ
ตอนค่ำวันที่ 19
หลังจากเกิดสัญญาณขึ้นมาปฏิกิริยาทันทีเลยครับ
ครับ
เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่เคยปรากฏในพรรคเพื่อไทยครับ
โอ้โห
นั่นคือเสียงสะท้อนออกมาจากอดีตจากสสหลายคน
เคยเห็นไหม
เกิดลายหลุด
เคยเห็นไหมว่าแชทหลุดลายหลุดของในเพื่อไทยเคยเห็นไหม
โอ้ถล่มกันเลย
ไม่ก่อน
กันเละเทะเลย
ไม่
มีนะไม่เคยเห็นนะ
และน้อยมากในพรรคเพื่อไทยที่จะมีเสียงต่อต้านการเดินเกมในลักษณะนี้โดยตรง
ครับก็บอกว่าคือก่อนต่อต้านเนี่ยหลังจากสัญญาณพิเศษเนี่ยเสียซุ้มเสียงในการให้สัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมคุณชลน่านเบาลง
ทันที
บอกว่ายังไม่ได้หารือยังไม่ได้ข้อยุติ
แสดงว่า
แม้คุณชัยธวัฒน์จะขอบคุณแล้วนะ
แต่สัญญาณพิเศษนั้นนะ
ครับ
บ่งชี้เลยว่ายอมไม่ได้
ยอมไม่ได้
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 มันเลยเป็นที่มาที่ลายอ่ะ
ใช่
กันตุ้งตึงนั่ง
และวันประชุมพรรค
ครับ
เพื่อไทยเองก็มีการพูดคุยเขาว่ากันว่าใน141เสียงอ่ะ
ครับ
ปาไปร่วม 90% ไม่เห็นด้วยที่จะยกเก้าอี้ประธานสภาให้
ตอนนี้เป็นการลุมสกรรมเลย
ไม่ยกประธานสภาให้ก้าวไกลรายงานความคืบหน้าเจรจาต่อสสทุกครั้ง
ก่อนให้ข่าว
ก่อนให้ข่าวนี่
ห้ามอ่อนข้อให้ก้าวไกลเพราะต้องสู้ชิงเก้าอี้สสอีกหลายยก
ที่มันใกล้เคียงกันไหม
ให้แคร์ความรู้สึก10 ล้านเสียงที่เลือก
อ๋อที่เพื่อไทยได้มา
ไทย
นี่
ต้องบอกว่าหัวหอกนำทีมในการค้านผู้บริหารพรรคไม่ให้ยกเก้าอี้ประธานสภาให้คือคุณอดิศรเพียงเกตด็อกเตอร์นะเนี่ยด็อกเตอร์อดิศรเพียงเกต
ตอนให้สัมภาษณ์
บอกว่าตอนแรกบอกว่ารัฐมนตรี14 บวก 1ก้าวไกลบอกว่าเท่ากัน
ก้าวไกลได้นายกไป
นายก14คนรัฐมนตรี14คนนายกบวก 1 เพราะฉะนั้นแลกเก้าอี้กันสิ
โอเค
ใช่
ประธานสภากับนายก
นี่เขาบอกว่าถ้าก้าวไกลได้นายกก็เอาไป14 บวก 1เพื่อไทย14 บวก 1ก็ได้ประธานสภา
ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้มีความสุขแต่อยู่ๆไปยกประธานสภาให้กับพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยโดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมพรรคเนี่ยจึงเกิดปัญหาเอางี้แล้วกันเราฟังเราเนี่ยไม่เท่ากับฟังอดิศรเพียงเกตหรอก
ครับ
ไปฟังดูครับ
ข้อมูลไม่ตรงกันสสทั้งหมด141คนได้รับข้อมูลไม่ตรงกันตอนแรกบอกว่า14บวก1ทางโน้นได้นายก ของเรา14บวก1ได้ประธานสภา พวกเราก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มีความสุขอีกสักหน่อยถัดมาก็อ้าวอยู่ๆก็ไปยกประธานสภาพรรคอันดับหนึ่งให้เขาโดยไม่สอบถามสสหรือที่ประชุมพรรคเลยเราก็มีปัญหาเลยถกเถียงกันอาจจะรุนแรงไปหน่อย แต่ว่ามันเป็นภาษารุนแรงของภาษาประชาธิปไตยภาษาดอกไม้ของเพื่อไทยนะครับต้องขออนุญาตถ้าพาดพิงไปถึงพรรคอื่นต้องขอกราบขอโทษด้วย คนที่มีหน้าที่ไปเจรจากับพรรคก้าวไกลหรือพรรคร่วมก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกของสสเกือบจะ 100% ของพรรคเพื่อไทยว่ามีความคิดเห็นลักษณะอย่างนี้แล้วไปพูดกับก้าวไกลซิว่าเขาจะมีท่าทีอย่างไร
โอ้นี่ชัดเจนนะ
ก็พัดชัดเจนถึงขนาดบอกว่าจะไปยอมพระบวชใหม่ได้ยังไง เรามีเจ้าวาดตั้งหลายคน
เอาพระบวชใหม่เป็นเจ้าวาดมันก็อะไรอยู่
และก็มีการเสนอนะในที่ประชุมของสสนะวันที่ 21 ที่ผ่านมาเนี่ยให้เสนอโหวตลับ ให้ฟรีโหวต
ถ้าตกลงกันไม่ได้
ตกลงไม่ให้ฟรีโหวต
กันในสภาเลย
ฟรีโหวตครั้งนี้คือโหวตลับเลยนะ
เพราะว่าตามข้อกำหนด
เป็นไงบ้างพี่
ข้อบังคับของประธานสภาไอสภาเนี่ยนะในข้อ 6
ครับ
เฉพาะเรื่องของการโหวตชื่อประธานยังไงนะพี่โอ
เขาข้อ 6เนี่ยบอกว่าสมาชิกสามารถเสนอและก็โหวตเป็นการลับครับ
นี่เลย
ก็คือผ่านกระบวนไหนก็คือคุณกากบาทชื่อแหละ
ไปต้องแบบว่าแล้วก็ใส่ซองแล้วก็ไปเขียนกระดานเลย
ถูก
เหมือน
ไม่มีระบุคนว่าใครเป็นคนลงคะแนน
มันเสียบัตรไม่ได้
เหมือนเลือกตั้งสสที่
เหมือนเลือกตั้งสสเลยนะทีนี้คนที่บอกว่าโหวตลับแล้วมันก็ได้เพื่อไทยแน่ๆคือจตุพรพรหมพันธุ์
นี่อ่านเกมอยู่นอกสภา
ครับ
บอกว่าถ้าโหวตประธานสภาเมื่อไหร่มันจะเป็นการลงมติลับ
ใช่
และจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าใครเลือกใคร
แต่ผลออกมา
ที่ออกมาเนี่ยเพื่อไทยจะได้ตำแหน่งประธานสภา
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องตั้งคำถามแล้วดับฝันใครดับฝันก้าวไกล
ก้าวไกลนะ
เอ้าคำถามอีกถ้าคนเนี่ยพรรคมีมติอีกแบบหนึ่งคนไปมีมติอีกแบบหนึ่งมันถามว่าแหกมติพรรคเนี่ย
พ้นไหม
ฟรีโหวต
ไม่พ้น
ไปดูรัฐธรรมนูญแต่ละปีไปดูรัฐธรรมนูญแต่ละปีบันทึกไว้รัฐธรรมนูญปีที่แบบเป็นเขาบอกเป็นประชาธิปไตยที่สุดปี 17
ไม่พ้นเพราะว่าเป็นเจตจำนงสส
เป็นเอกสิทธิ์
เห็นไหมเอาปลดไปหนึ่ง
รัฐธรรมนูญปี2521ถึง2534เป็นไงพี่
พ้นสมาชิกภาพเพราะให้ถือว่ามติของพรรคใหญ่กว่าสส
ตอนนั้นพ้นพอปี 40ถึง 50ล่ะ
พ้นสมาชิกพรรค เว้นแต่จะอุทธรณ์ต่อศาลและให้ศาลไปพิจารณาถึงเหตุถึงผล
ปี 60
ปี 60 เนี่ยที่บอกว่ารัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจเขาบอกไม่พ้น
ไม่พ้นครับเป็นเอกสิทธิ์ครับ
เป็นเอกสิทธิ์
เห็นไหมล่ะ
เพราะว่าก็ตอนที่แบบว่า อะไรนะอนาคตใหม่ขับสส
เห็นไหม
เพราะโหวตสวนมติพรรค
สวนมติพรรค
สุดท้ายเขาก็ย้ายพรรค
ย้ายพรรคได้กันภายใน 30 วัน เพราะฉะนั้นกระบวนการว่าด้วยเรื่องของฟรีโหวตในสภาเนี่ย ลูกบอลเนี่ยมันจะไปตกอยู่ที่ไหนเพื่อไทย